สวัสดีค่ะ มาฟังการอ่านไพ่จากช่อง The Tarot Journey นะคะ เดี๋ยวเอาน้องนำโชคมาโชว์แป๊บหนึ่งนะคะ บางคนถามหาน้องนำโชค อันนี้คือตัวใหญ่แล้วนะคะ พอโตขึ้นมาก็จะไม่ค่อยมานั่งเฝ้าเหมือนตอนเป็นเด็กแล้วนะคะ น้องที่มานั่งตรงนี้คือชื่อหนูผีนะคะ หนูผีจะชอบนอนโต๊ะไพ่แล้วนะคะ ช่วงนี้ เรามาเริ่มอ่านไพ่กันก่อนแล้วกันนะคะ มาดูพลังงานของคุณกันก่อน เช่นเคยนะคะ การอ่านไพ่ก็เป็นการอ่านแบบรวมนะคะ ดังนั้นก็มีทั้งตรงและไม่ตรงให้ดูเป็นความบันเทิงค่ะ โอเค เรามาดูพลังงานของคุณกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง พลังงานของคุณคือคนที่มีความรักมั่นคง ถ้าเกิดทำงานอาชีพของคุณก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเฉพาะทางมีความรู้เฉพาะด้านนะคะ แล้วก็รับงานเองได้เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของธุรกิจมีความมั่นคงได้ หรือไม่เช่นนั้นก็คือคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเกี่ยวกับหน้าที่การงานมีประสบการณ์งานของคุณเป็นอย่างดี รักใครก็รักคนนั้น แล้วก็ยังมีความทรงจำดีๆ ความทรงจำเก่าๆ กับคนรักเก่าของคุณนะคะ คุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้ได้มีการกลับมาสานความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ยังต้องการที่จะไปต่อกับเขาถึงแม้ว่าความจริงในขณะนี้ ก็คือสถานะไม่ได้มีพันธะหรือว่าผูกมัดอะไรต่อกันแล้วก็ตาม ในบางครั้งคุณก็ยังคิดถึงเรื่องของเขาอยู่ บางทีอาจจะคิดเยอะไปสักหน่อยก็ได้นะคะ หลายๆทีคุณอาจจะแบบเหมือนคิดไปเอง ในบางครั้งก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็นี่ก็เป็นพลังงานของคุณ หรืออาจจะหมายถึงช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องคิดเกี่ยวกับเรื่องของเขาขึ้นมาก็ได้แบบอยู่ๆก็ฉุกใจนึกถึงเขาขึ้นมาได้เหมือนกัน แม้ว่าจะห่างกันไปจะมีประเด็นอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ เอ่อ คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ดีอะค่ะนะคะ ถ้ารู้สึกว่าใช่ไปต่อเลย มาดูพลังงานของฝั่งคู่กรณีของคุณ คู่กรณีของคุณเขาอาจจะเป็นพวกพ่อม่ายแม่ม่ายได้ คนที่เคยผ่านการแต่งงาน ผ่านการใช้ชีวิตคู่กันมาแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับมีความขยัน มีความมุ่งมั่น มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีบุคลิกที่กุ้มกลิ่มเจ้าชู้บ้างนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะแบบเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นหัวหน้า เป็นคนที่มีการทำงาน มีผลงานโดดเด่น เป็นคนมีเซนส์ มีลางสังหรณ์ พูดจาดี ผู้คนเชื่อถือ แล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่งด้วยนะคะ พลังงานของเขาในตอนนี้คือเขาไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ ความสัมพันธ์กับคุณมันก็คือได้จบกันไปนะคะ ถึงแม้ว่าจบกันไปบางคนจบไม่สวยด้วย แต่ว่า เขาก็ยังมีความรู้สึกที่ยังมั่นคงกับคุณอยู่ เอ๊ะ ดูๆไปแล้วเขาก็เหมือนกับมีความที่คิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังอยากที่จะสานต่อ ดังนั้นพลังงานของคุณกับเขามันจะคล้ายๆกันก็คือว่า ต่างคนต่างห่างกันไปแล้ว แต่อยู่ๆมันก็เหมือนกับมีความรู้สึกที่ผุดขึ้นมากลายเป็นว่าคิดถึงกันและกันนะคะ คุณก็คิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณ พลังงานของคุณที่จริงก็คือว่า คุณอยู่ได้แล้วล่ะนะคะ แต่มันอาจจะหมายถึงช่วงหลังๆมา มันมีความรู้สึกที่คิดถึงเขาขึ้นมา นึกถึงเขาขึ้นมาจนบางทีอาจจะนอนไม่หลับก็ได้ ซึ่งตัวของเขาเองอ่ะเขาเป็นคนที่มีเซนส์นะคะ เขาเหมือนกับจะรับรู้ความรู้สึกของคุณพลังงานของคุณนะคะ เลยมีความรู้สึกที่ยังยังติดอยู่กับเรื่องของคุณอยู่ แล้วก็ยังอยากที่จะมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ นี่เป็นพลังงานของเขา เดี๋ยวขอดูเขาอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ดูเขาเพิ่มเติม ตัวของเขาเองจริงๆแล้วก็ได้ห่างกับคุณมาพักใหญ่แล้วนะคะ เขาก็ไปใช้ชีวิตของเขาเน้นในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็ไปเริ่มต้นอะไรหลายๆอย่าง บางคนอาจจะเลิกลากับคุณไป เพราะมีเรื่องของมือที่สาม พอมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันเงียบไป แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ตัวเขาในตอนนี้ถ้าเกิดว่าเขาไปดึงคนอื่นเข้ามา เขาก็คิดได้แล้วนะคะ แล้วก็นึกถึงการกระทำของตัวเองด้วยนะคะ สำนึกผิด มองถึงความถูกต้องแล้วนะคะ มาดูความรู้สึกของเขา ที่มีกับคุณชัดๆเลย ในตอนที่คุณเปิดดูคลิปนี้เนี่ย มันเป็นอย่างไร เขารู้สึกอึดอัดใจนะคะ อยากจะพูด อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ว่าจริงๆแล้วเขาก็ยังรู้สึกมั่นคงกับคุณอยู่ ยังรักอยู่ เพียงแต่บางทีเขาไม่รู้ว่าจะจัดการกับความรู้สึกของตัวเองยังไง ไม่แน่ใจ นะคะ ว่าเขาจะเริ่มต้นยังไง แล้วเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าคุณนั้นในตอนนี้ยังโสดหรือเปล่านะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่พึ่งตัวเองได้ เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่แน่ใจอะค่ะ ว่าคุณยังต้องการเขาไหม แต่ตัวของเขาอะ เขายังมีความรู้สึกที่ อยากไปต่อกับคุณนะคะ ยังมั่นคงอยู่เลย มันเป็นความรู้สึกที่มันผุดขึ้นมาในใจเขาในตอนนี้ ทีนี้มาดูกันว่าทำไม เขายังนึกถึงคุณอยู่ล่ะคะ ทำไมเขายังนึกถึงคุณอยู่ เขานึกถึงช่วงเวลาดีๆที่คุณกับเขาเคยมีกัน เวลาที่เคยไปเดินเล่นไปกินข้าว ไปดื่มไปเที่ยวนะคะ ตรงนี้มันทำให้เขายังคิดถึงคุณอยู่ ภาพความทรงจำดีๆ ความงดงามในความสัมพันธ์ที่เคยมีอะค่ะ มันไม่ได้หายออกไปจากใจของเขาเลย รวมทั้งจริงๆแล้วเขาก็ยังมีความรู้สึกที่มั่นคงกับคุณนะคะ เขายังรอคุณยังรอดูท่าทีของคุณ เอาจริงๆแม้ว่าจะเลิกลากันไปหรือเคยไปคบหาคนอื่นก็ตาม เขาก็ยังไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ ยังตัดคุณไม่ขาดนะคะ อีกทั้งยังต้องการที่จะกลับมาสานความสัมพันธ์ อยากให้ความรักมีความมั่นคงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็รู้สึกเสียดายวันเวลาที่เคยมีกันด้วย เขาเสียดายคุณมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกสำนึกผิดด้วย ความรู้สึกในตอนนี้คืออยากที่จะทำอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่แน่ใจอะค่ะว่าเขาควรที่จะเริ่มต้นยังไงก่อน อึดอัดในใจนะคะ อยากพูดอยากบอก แต่ก็ยังไม่รู้ว่าควรจะทำเช่นไร ในเวลานี้คือเขาอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ อยากที่จะว่าเริ่มกับคุณแบบศูนย์ เริ่มจากศูนย์เลยก็ว่าได้นะคะ มาดูกันค่ะว่าเร็วๆนี้คนคนนี้เขา จะ take action อะไรไหม คุณจะได้เห็นความจริงจังของเขาในเร็วๆนี้นะคะ เขาจะเข้ามาเคลียร์ใจ เขาจะรวบรวมความจริง ความกล้า แล้วก็เข้ามาพูดคุยกับคุณให้ชัดเจน จะมามอบความชัดเจนกับคุณค่ะ ความรู้สึกของเขามันสามารถที่จะเชื่อมกับคุณได้ บางทีความคิดถึงที่คุณมีให้เขาอ่ะ เขาสามารถรับรู้ได้ ยังรับรู้ความคิดถึง ยังรับรู้ถึงความรักของคุณที่มีให้กับเขาอยู่นะคะ เขาจะพยายามในความสัมพันธ์ แล้วก็จะทำให้ความรู้สึกที่เขาต้องการจะมีคุณนะมันเกิดขึ้นให้ได้ ให้มันจับต้องได้ จะไม่เป็นเพียงแค่คำพูดลมๆลอยๆ เขาจะทำให้คุณเห็นให้คุณเชื่อใจนะคะ ว่าเขาจริงจังแล้วก็ต้องการที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ท้ายที่สุดนี้ความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงนะคะ การกลับมาของเขาในครั้งนี้สามารถที่จะกลับมาสานต่อเป็นครอบครัวได้ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้แต่งงานก็มีสิทธิ์ที่จะได้แต่งงานกัน ได้มีครอบครัว ได้มีความมั่นคงในความสัมพันธ์กันนะคะ แต่ถ้าเกิดใครได้แต่งงานหรือมีครอบครัวกันไปแล้ว เราแยกหายจากกัน ก็จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ความรักความสัมพันธ์ได้มีการห่างหายกันไปนะคะ คุณจะได้กลับมารวมตัวกันจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็รับพลังงานดีๆไปนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ